สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อว่านไพรดำหลังยันห้า หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปีหนึ่งเจ็ด เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เช่นเดียวกันนะครับทุกคลิปนะครับที่ผมทำคอนเทนต์ลงช่องทาง YouTube นะครับ ผมไม่มีสคริปต์นะครับผมว่าตามความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะเป็นคลื่นนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสายแร่ทองคำนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ พระเกศนี่จะเรียวนะครับเป็นเกศตูมเลยนะครับส่วนใบหูทั้งสองข้างนี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับองค์นี้ยังพอมีหน้ามีตามีปากมีจมูกนะครับสังเกตเห็นนะครับมองดีๆนะครับส่วนจีวรใต้รักแร้นี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยสังคตินี่จะเป็นแผ่นกระดานหนานูนใหญ่เลยนะครับ ส่วน ลำแขนนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับมองทางด้านขวามือนะครับลักษณะคล้ายๆกับก้ามปูนะครับส่วนพระโมคคัลลาพระสารีบุตรรวมถึงฐานบัวนี่คมสันลึกชัดเจนนะครับสังเกตเห็นนะครับสายแร่ทองคำนี่ ขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านข้างกันนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการตัดขอบแม่พิมพ์นะครับจะขึ้นเป็นเส้นเลยนะครับ สายแร่ทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่จะเป็นยันห้านะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับเลขยันอักขระนี่ขึ้นเป็นเส้น เด่นเป็นสันคมอ่อนช้อยสวยงามไม่แข็งกระด้างนะครับเราจะสังเกตเห็นตัวหนังสือก็เช่นเดียวกันนะครับจะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นนะครับสายแร่ทองคำนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว การตัดขอบนี่สังเกตเห็นนะครับจะขึ้นเป็นเส้นตรงขวางเลยนะครับสังเกตเห็นดีๆนะครับ แขงดูด้านข้างนี่องค์พระจะลึกเลยนะครับ เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะฟูจะเป็นคลื่นนะครับสายแร่ทองคำนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันเด่นชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตเห็นใบหูนะครับขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมจีวรใต้รักแร้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสังคตินี่จะหนานูนใหญ่นะครับวงแขนด้านขวามือนี่ลักษณะคล้ายๆกับก้ามปูเลยนะครับ ช่องเบญจวรรณเรานี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนามุมกล้องให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับตรงนี้จะเป็นเนื้อว่านไพรดำนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับด้านข้างนี่สังเกตเห็นรอยขอบตัดแม่พิมพ์เลยครับจะเป็นเส้นตรงขวางเลยนะครับขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมสายแร่ทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังยันห้านะครับสังเกตเห็นเลขยันอักขระนะครับจะอ่อนช้อยสวยงามไม่แข็งกระด้างส่วนเลขยันนี่สังเกตเห็นนะครับจะขึ้นเป็นสันนูนคมเลยนะครับตัวหนังสือก็เช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้จะลงสายแร่ทองคำไว้หนาเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษานะครับจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับใน Facebook หรือใน Google ก็ได้นะครับหรือ ครูบาอาจารย์บางท่านนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พระขุนแผนผงพรายกุมารนี่เก๊ระบาด เยอะมากเลยนะครับ โลกโซเชียลเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับเฉพาะขุนแผนผงพรายกุมารนี่ เก๊สนามนี่เกลื่อนเลยนะครับท่านต้องคิด วิเคราะห์และแยกแยะให้ดีนะครับ เกตเห็นนะครับพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี่คมสันเด่นลึกชัดเจนรวมถึงฐานบัวนะครับ เช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบนะครับออกมาเล่นนะครับ อย่างเช่นพระขุนแผนผงพรายกุมารนี่เต็มเลยนะครับ ท่านต้องคิดดีๆนะครับศึกษาให้แน่นนะครับ เกระบาดทั่วเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ สังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับ องค์นี้จะลงสายแร่ทองคำไว้หนาเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน